ไปครับ
สวัสดีครับ ครับมาเจอกันอีกแล้วครับกับน้องนที
น้องพี่ไป
นทีจะทำอะไรวันนี้นะ
จะมาเก็บมะม่วงครับ
จะมาเก็บมะม่วงเหรอเดี๋ยวไปดูสิดูที่คุณแม่ NamKang ทำอะไรนะ คุณแม่ NamKang กำลังเก็บมะม่วงเลย
น้องครับเก็บอะไรครับ
เก็บมะม่วงครับ
เก็บมะม่วงเอ้าแม่ NamKang จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
อดีจะเอาไปทำอะไร วันนี้เราจะเก็บมะม่วงไปทำอะไร
นั่นจะเก็บมะม่วงไว้ให้ลิงกับไอ้หินกับไอ้ดิน้ดี้
โอ จะเก็บมะม่วงไปให้ลิงเหรอ
กับไอ้ดินดี้กับไอ้หิน
โอ้ เดี๋ยวเราจะไปดูลิงกันแล้วใช่ไหมวันนี้นะ
นักแบบว่าท่านดอก
ว้าวเราจะไปเก็บมะม่วงกัน เดี๋ยวไปช่วยแม่เก็บหน่อย
เฮ้ยไหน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 
ไปช่วยแม่เก็บหน่อยเร็ว
ตัวนี้มันเน่าแล้ว
ตัวนั้นไก่มันจิกแล้วลูก ตัวนี้
เอาตัวนี้ไหนตัวไหน
ตัวนี้ไม่เน่า
ไม่เน่าครับ
ไหนมาใส่สิ โอ้มะม่วงเยอะจังเลยลิงอิ่มแน่วันนี้ ได้แล้วมะม่วงของนที ไหนมะม่วงอยู่ไหน
เอาไว้กับพวก
โอ้มีมะม่วงเยอะจังเลยเดี๋ยวเอาขึ้นซาเล้งแล้วก็เราจะไปเอาให้ลิงกันนะเดี๋ยวจะชวนเพื่อนไปด้วย
ชวนไอ้
นะ
น้องบะกับไอ้ดินด้วย
ไอ้ชวนใครไปด้วย
ชวนไอ้ดินกับไอ้หิน
ยายดีกับไอ้หินเหรอน้องปายล่ะ
น้องปลาก็ไปด้วย
น้องปายก็ไปด้วยไปคุณแม่ NamKang ขึ้นรถเลย นทีจะไปแล้ว
ใช่ไหมนะคะไปเหรอจะ
<laughs> มาแล้วไอ้หินไอ้ดิน เอาใครชื่อหินยกมือ
ไปอยู่ไหน
ใครชื่อดิน
น้องไปอยู่ไหน
สวัสดี
มันไปบออยู่
ไปผมมา
มันไปก็แม่
ไปเที่ยวกันนะวันนี้เราจะไปดูลิงกัน
จะไปดูเรียนกันมั้งครับ
ครับผมไปกันเลย
ไปกันเลย
สวัสดีครับ
ไปกันเลยเหรอยัง
บายบาย ลิง
นี่เรามาถึงแล้วนี่
ถึงหรือยัง
เรามาถึงทางเข้าแล้วนี่เห็นไหมนี่
นี่ไงทางเข้าของเรา
เย้
ว้าวมีลิงใหญ่ด้วยเห็นไหม
เย้เย้ ลิงใหญ่กับลิงน้อย
อ๋อมีใหญ่ลิงน้อยด้วยเห็นไหม
ชะนี
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในก่อนว่าจะมีลิงกี่ตัวกันไหมเนี่ย ดูสิ
มันต้องปีนรถแน่นอน
ไหนดู
ถึงแล้ว
ลิงอยู่ไหนเอ้ยถึงไหนเดี๋ยวเราต้องจอดหาที่จอด
อ๋อ
เฮ้ยวัว
อะหมอโอ้ยมันมีอะหมออยู่นี่มันจะออกมาไหมเนี่ย
ไหน
มีวัวมีควายด้วย
มีควาย
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้กันเดี๋ยวดูเด้อสังเกตมึงเด้อนี่
แถวนี้จะออกมาไหมนี่
มาถึงแล้วเดี๋ยวเราเอามะม่วงให้ลิงก่อน นี่ไง เดี๋ยวเรียกลิงมาก่อนลิงอยู่ไหนเนาะ
ไป
ลิงมาอย่างเนาะ
ไปให้
อย่าเข้าไปเยอะอย่าเข้าไปใกล้ เรียกสิ เฮ้ยมันก็ไม่มาแล้วแบบนั้น <laughs> มันจะไม่มานะเรียกแบบนั้นนะ เดี๋ยวเรียกก่อน นาทีทำไมลิงไม่ออกมา ทำไมลิงไม่ออกมา เรียกเรียกเรียกก็ยังไม่ออกเลย
ยับยับยับไม่ยับยับยับ
สงสัยมันอยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปแล้วนาที เราจะเดินทางเข้าไปข้างในอีกนะ นู่นเดี๋ยวจะเอามะม่วงให้ลิงกัน
ห้องเรื่อง นิ่งเสียงบ้าง
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวขี่รถเข้าไปอีกเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะได้เห็นเลยนะ ไปขึ้นรถเร็วไปขึ้นรถ
ไป ขึ้นรถขึ้นรถ
ระวังรถด้วยระวังรถด้วย
ขึ้นรถขึ้นรถก็มีดอก ตัวเล็กๆ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นั่นไง
อุ้ยเยอะเลย
ตัวเล็ก
นู่น
ๆนี่ไงนี่ไง
โอ้ยเดี๋ยวพ่อจะต้องเอามะม่วงไปให้มันแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอามะม่วงให้มันก่อน
ยังไง
อุ้ยมันกำลังลงมา
อันนี้จะ
อย่าลงมานะ
เอามะม่วงให้ลิงด้วย
ไอ้อยากเอามะม่วงให้ลิงเหรอ กลัวลิงกัดนี่มันมาแล้ว นี่ไง นี่ไง
มาแล้ว นั่นไงมันเลอะมันเดินไปแล้วมันปีนต้นไม้แล้ว ปีนต้นไม้แล้วเฮ้ย
ดูป้อป้อ
นั่นไงเจอแล้วมันปีนต้นไม้ไปแล้วนั่นหนึ่ง เฮ้ยมันปีนรถนาทีข้างหลังข้างหลังนาทีข้างหลัง ลุยมันอะ
อุ้ยนี่ไง นี่ไง ข้างหน้าก็มี
ปีนหลังรถ มันปีนรถอ่ะ
นาที
เออเด็กมันมาแล้ว
จะเอ๋ จะเอ๋นาทีเพื่อนมาหา โอ้
มากินมะพร้าวมันขึ้นเลยกินแบบ
นี่
ไปแล้วมันปีนต้นไม้แล้ว
เยอะเลย
นั่นไงมันปีนต้นไม้
นู่น
เยอะเลยเฮ้ยมากินอีกแล้ว
นี่ไงปอปอมาขอที่มือปอปอเลย โอ้ได้เยอะกว่าเพื่อนเลย นี่ได้แล้ว
ไอ้มึงมัน ห้อยตีน
ขึ้นหลังค่ะเป็นรอยเท้าไหม
เป็นห้อยตีน โอ้เป็นต้นไม้ไปแล้ว
นู่นตัวเล็กๆ
เฮ้ยขึ้นต้นไม้ไปแล้ว มีร่างผีมีหลายสองตัวไอ้หนึ่งสองสอง
ไหนต้นไม้
นั่นไงมันปีนขึ้นไปสูงๆเอ้ยลิงลิง
ตอนนี้โอ้อยู่ต้นไม้มันก็ เราต้องถ่ายผ่านกระจกนะเนี่ย
ว่าดีดเฮ้ยมันปีน
ไหน
ตี
นี่ไง ต้องถ่ายผ่านกระจกนะเพราะว่าแม่กลัว เดี๋ยวลิงจะมาแย่งโทรศัพท์นะเนี่ย ไม่ต้องมามองเลย
วันนี้ ไม่ต้องมองเลย แห้งแท้ว่ะ แห้งแท้ว่ะ มาดีให้เพื่อนเริ่ม เฮ้ย
หมดแล้วมะม่วงเราเอามาน้อยเกินไปหรือเปล่านะ เอามา1ถัง
นี่
ด้วย
ก็นี่มาแล้วลิง มาเดินมา โอ้เยอะจังเลยนาทีกลัวลิงเหรอ
ไม่กลัว
เอาเดินยืนไหม นู่นลิงเยอะเลย
ลงแล้ว
ไหนตัวไหนจ่าฝูง
เฮ้ย
สองตัวนี้ใช่ไหมจ่าฝูง
เฮ้ย ฝูง
โอ้อยู่ข้างบนก็เยอะเลยนุ่นโอ้โห เจ้าลิงน้อยอ่ะยืน เจ้าลิงน้อยทำอะไรอย่าไปจับมันเด้อมันจะกัดเด้อ นี่ลิงน้อยทำอะไร อันนี้จะเอาลิงมาปล่อยลิงใหญ่มาปล่อยกับลิงเล็ก
เจ้านายมัน
อะไร ดูนั่งกินอะไรนะลิง อย่าร้องอย่าวิ่ง อย่าร้องอย่าวิ่ง
มันหิว
ฮะ ลิงมันหิวเหรอ นาทีกลัวเหรอ เราต้องหาอะไรมาให้มันกินวันหลังเราจะหาอะไรมาให้มันกินดี นู่นข้างหลังนู่น เยอะเลย
อ้วน
ตัวอ้วนก็มี
ดักมันไม่คือเด็ก
ว้าย
เลี้ยงครับ
โอ้ยมันโหนมาแล้ว มันโหนมาแล้ว มันโหนมาแล้ว เฮ้ยลิงมันโหนมาแล้ว
ระวังระวัง
เป็นไงเยอะไหมลิง
เยอะเยอะที่
ถามมันก่อนมันกินอะไรเดี๋ยว เจ้าลิงอร่อยไหม
อะไรไหม
ไปนั่งไปถามไปนั่งอยู่ตรงนู้นไปถามเลยไป อย่าไปร้องอย่างนั้นดิ อร่อยไหมถามดิ
อร่อยไหม อร่อยไหม
ลิงกินอร่อยไหม
ถ้าบอกว่าไอ้ได้ยินนะมันบอกว่า
อร่อยไหมครับ
มันหิวตัวน้อยๆ
ถามมายัง อันนี้ไม่แบ่งเพื่อนเลยนะกินคนเดียวเลยนะ ไอตัวใหญ่เนี่ยอย่าไปเล่นในมันนะมันมีลูกด้วยนะเห็นไหมนะ เฮ้ยมันมีลูกด้วย ลิงตัวเล็กเกาะแม่เลยเห็นไหม นู่นลิงตัวเล็กเกาะแม่เลยเห็นไหม แล้วถ้าเรามีกล้วยเราจะเอามาให้มันกินไหม
ว่าอยู่
กล้วยอยู่ไหน
บ้าน
กล้วยอยู่บ้านเดี๋ยวเราไปหากล้วยมาให้มันกินเดี๋ยววันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้แหละเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ
ไปซื้อกล้วยไปซื้อกล้วยก่อน
เดี๋ยววันหลังมาแล้วเราจะมา ให้อาหารมันไปแล้วหนุนไปแล้วเอา
ไปซื้อกล้วยก่อน
ไปไหนละ เราจะไปซื้อกล้วยก่อนไปกลับบ้านกันไปเดินขึ้นรถ bye bye ลิงด้วย bye bye
โอ้ พ่อฝูงไหน
ฮะ
พ่อฝูง
ไป กลับบ้านขึ้นรถอ่ะเดินเดินเดิน ไปไอหินเดิน เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ bye bye ยัง bye bye ลิงหรือยัง
บ๊ายบาย
อ่ะกลับบ้านกันแล้วครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ระวัง รีบเข้ารีบเข้าเดี๋ยวมันกัดเผารถ